Drop it.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการศาลปกครองพบประชาชน โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ดิฉันสุกัญญาศรีหามงคล ผู้ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้เราจะมารับชมรับฟังในหัวข้อ การบังคับคดีโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุด โดยได้รับเกียรติจากคุณมสารัตน์เสือประเสริฐ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ และคุณพัทยาสนิทกลาง พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมสารัตน์คุณพัทยา
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นจะขอให้ช่วยอธิบายเพิ่มเติมว่า การบังคับคดีโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุด มีความหมายอย่างไรคะ
ค่ะการบังคับคดีปกครองนะคะโดยหลักแล้วเมื่อศาลปกครองชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วหากมีการอุทธรณ์การ บังคับคดีจะต้องรอจนกว่าศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาเว้นแต่ว่าศาลปกครองสูงสุดนั้น มีคำอนุญาตให้มีการปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองชั้นต้นโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุด ค่ะ
ค่ะ และการบังคับคดีโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดนั้น มีกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้าง คุณมสารัตน์และคุณพัทยาจะมาช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจค่ะ
ค่ะสำหรับกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการขอบังคับคดีโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดนั้นมีหลายตัวมากเลยนะคะแต่ว่าอยากจะขอสรุปให้ท่านได้เข้าใจ ข้อหนึ่งก็คือว่ากรณีที่ คดีที่ไม่มีการอุทธรณ์ คู่กรณีไม่มีการอุทธรณ์ คดีนี้จะไม่เข้าหลักเกณฑ์เรื่องนี้นะคะ ก็คือ ถือว่าเป็นคดีที่ถึงที่สุดโดยไม่มีการอุทธรณ์ดังนั้นผู้ฝ่ายชนะคดีไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำขอให้บังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุด 2ก็คือว่าหากเป็นกรณีที่มีการยื่นอุทธรณ์และผู้ชนะคดีขอให้มีการบังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดนั้นก็สามารถที่จะยื่นมาพร้อมกับคำอุทธรณ์หรือยื่นหลังจากอุทธรณ์ก็ได้ทั้งนี้อาจจะยื่นมาพร้อมกันกับคำอุทธรณ์หรือแยกต่างหากก็ได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตาม การยื่นคำขอนั้นจะต้องชี้แจงเหตุผลอันสมควรด้วยว่าเหตุใดจึงขอให้มีการบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้น และการยื่นนะคะต้องยื่นต่อศาลปกครองชั้นต้นค่ะหากว่ามีกรณีที่ได้มีการอุทธรณ์ไปแล้วและศาลชั้นต้นได้รับอุทธรณ์ และได้ส่งสำนวนไปยังศาลปกครองสูงสุดผู้ชนะคดีจะต้องไปยื่นเอกสารที่ศาลปกครองสูงสุดนะคะ
ค่ะ คดีประเภทใดบ้างคะที่สามารถขอให้บังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดได้
ค่ะ
ครับสำหรับการขอบังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดนะครับก็หลักๆก็จะมีอยู่3กลุ่มประเภทด้วยกันนะครับผมก็จะเป็น กำหนดไว้ในระเบียบของที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ว่าด้วยการกำหนดคดีหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการขอบังคับคดีตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นพ.ศ. 2560 นะครับผมก็ ผมขออนุญาตนำเสนอเป็นลำดับ ดังนี้นะครับก็คือข้อ3วงเล็บ1นะครับเป็นคดีที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำบังคับห้ามกระทำการทั้งหมดหรือบางส่วนตามมาตรา 72 วรรค 1 วงเล็บ 1 นะครับผม ก็จะขอยกตัวอย่างไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอาจจะได้เกิดความเข้าใจร่วมกันไปด้วยนะครับผมก็คือตัวอย่างแรกนะครับจะเป็นเรื่องการขอบังคับคดีที่ เพิกถอนประกาศของผู้ถูกฟ้องคดีนะครับก็คือประกาศผู้ฟ้องคดีว่าไม่มีคุณสมบัติก็คือไม่เป็นไปตามการประกาศรับสมัครหรือการสอบคัดเลือกซึ่งในหลักเกณฑ์เหล่านี้ส่วนใหญ่หน่วยงานของทางราชการนี้ก็จะกำหนดไว้ก็ถ้าเกิดผู้ฟ้องถ้าเกิดศาลกำหนดคำบังคับให้แล้วก็ในกรณีนี้ก็สามารถสั่งขอเข้ามาได้นะครับผม สำหรับ ประเภทที่2นะครับเป็นข้อ3วงเล็บ2นะครับก็คือศาลมีคำบังคับให้หัวหน้าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่ภายในระยะเวลาที่ศาลปกครองชั้นต้นกำหนดตามมาตรา 72 วรรค 1 วงเล็บ 2 นะครับผม ก็จะมีตัวอย่างเช่นนะครับจะยกตัวอย่างให้ฟังไปเลยอย่างเช่นว่า ผู้ถูกฟ้องคดีเป็นอบต.นะครับแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับสมมติก็ สั่ง ผู้ฟ้องคดี ห้าม ก่อสร้างอาคารเนื่องจากไม่เป็นไปตาม ระเบียบของกฎหมายนะครับแล้วก็สั่งให้รื้อ เพราะว่ามีการก่อสร้างทับที่ดินสาธารณประโยชน์หรืออะไรเหล่านี้นะครับก็ ผู้ได้รับผลกระทบหรือว่าผู้ชนะคดีนะครับผมสามารถยื่นคำขอเข้ามาได้เพราะเป็นประเภทที่2ก็คือสั่งให้หัวหน้าหน่วยงานของเหล่านั้น ปฏิบัติหน้าที่ครับผมส่วนอีกประเภทหนึ่งครับเป็นประเภทที่ ข้อ3วงเล็บ3นะครับก็คือกำหนดไว้ว่ากรณีที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำบังคับตามมาตรา 72 วรรค 1 วงเล็บ 3 วงเล็บ 4 วงเล็บ 5 และคู่กรณีต้องปฏิบัติตามคำบังคับ โดยไม่ได้มีการอุทธรณ์คำพิพากษา ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็คือถ้าศาลปกครองชั้นต้นถ้าไม่มีการอุทธรณ์คำพิพากษาจะถือว่าคดีถึงที่สุดในศาลปกครองชั้นต้นเหล่านั้นทันทีแล้วก็สำนักงานศาลปกครองเหล่านั้นก็จะต้อง มีหมายแจ้งคำบังคับไปยังพนักงานเจ้าหน้าที่ให้บังคับตามคำพิพากษาเหล่านั้นนะครับก็จะมีตัวอย่างนะครับก็คืออย่างเช่นว่าอันนี้เป็นเรื่องละเมิดนะครับก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย เดินสายปักหลักเขตปักหลักเสาไฟแล้วก็พาดแนวสายไฟเข้าไปลุกล้ำที่ดินของผู้ฟ้องคดี ศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย จ่ายเงินพร้อมดอกเบี้ยให้ ผู้ฟ้องคดีก็พิจารณาเห็นแล้วว่า ถ้าต่อสู้ต่อไปคดีอาจจะเนิ่นช้าไปก็ยื่นคำขอเข้ามาได้เหล่านี้ก็คือเป็นการกระทำละเมิดซึ่ง ศาลพิจารณาแล้วก็สั่งให้บังคับคดีก่อนได้นะครับ
แล้วการขอบังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดมีการกำหนดระยะเวลาในการขอหรือไม่คะ
ค่ะ คู่กรณีฝ่ายที่ชนะคดีจะยื่นคำขอให้บังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดนั้น จะต้องยื่นภายใน 60 วัน นับแต่วันพ้นกำหนดระยะอุทธรณ์นะคะ จะมีกรณีตัวอย่างก็คือว่า คู่กรณีนั้นฝ่ายชนะคดีได้ยื่นอุทธรณ์และได้ยื่นคำขอให้บังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดมา ซึ่งในขณะที่ยังไม่ได้มีการพ้นระยะเวลาอุทธรณ์แต่ก็ถือว่า อยู่ในกำหนดเงื่อนไขดังกล่าว และก็มีคดีอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคดีของคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 572/2561 เป็นกรณีที่ศาลเห็นว่า แม้ว่าจะมีการยื่นพ้นระยะเวลา 60 วันไปแล้ว แต่เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมศาลก็อาจจะรับคำขอนั้นไว้ค่ะ
ค่ะสำหรับการใช้ดุลพินิจในการพิจารณาคำขอให้บังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุด
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดจะต้องคำนึงถึงเรื่องใดบ้างคะ
ค่ะสำหรับการใช้ดุลพินิจในการมีคำสั่งขอ ให้มีการบังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดนั้นนะคะ เมื่อเป็นไปตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์ดังกล่าวแล้ว ต่อไปศาลปกครองสูงสุดก็จะพิจารณาในเนื้อหา คำขอว่าเป็นกรณีที่สมควรที่จะมีคำสั่งให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นหรือไม่ และหากศาลปกครองสูงสุดมีความเห็นว่าเห็นสมควร ศาลอาจจะเรียกไต่สวนหรือแสวงหาข้อเท็จจริง และมีคำสั่งให้ยกคำขอหรือว่าให้ปฏิบัติตาม คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นก็ได้นะ แต่ทั้งนี้การพิจารณาว่าเหตุผลใดสมควรหรือไม่นั้น ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดได้มีประกาศเรื่องการพิจารณาคำขอให้มีการปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นโดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดนะคะ ก็จะให้คำนึงถึงเหตุดังต่อไปนี้ 1 คือปัญหาอุปสรรคที่อาจให้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงที่ยากแก่การเยียวยาในภายหลังหากให้มีการบังคับตามคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้น 2 คือปัญหาอุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นแก่การบริหารงานของรัฐหรือแก่บริการสาธารณะค่ะจะขอยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะคะว่ามันมีกรณีที่ศาลมีคำสั่งยกเนื่องจากว่าไม่มีเหตุผลอันสมควร ก็ จะมีคำสั่งศาลปกครองสูงสุดหมายเลขคดีดำที่ออ่าง 61/2560 นะคะเป็นกรณีที่ศาลปกครองชั้นต้นมีคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่1ก็คือนายทะเบียนสหกรณ์และผู้ถูกฟ้องคดีที่2ก็คือรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะผู้บังคับบัญชาของผู้ถูกฟ้องคดีที่1ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. 2522 ภายใน30 วัน ทั้งนี้ผู้ถูกฟ้องคดีผู้ฟ้องคดีฝ่ายที่ชนะคดีนะได้มีคำขอโดยอ้างเหตุผลว่าเพื่อดำรงรักษาไว้ซึ่งสหกรณ์ตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์และหลักความศักดิ์สิทธิ์และความมั่นคงทางกฎหมายของสังคมประเทศชาติอันนี้ศาลปกครองสูงสุดก็ยกคำขอนี้นะคะ
ค่ะ นอกจากนี้มีตัวอย่างที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ปฏิบัติตามคำบังคับของศาลปกครองชั้นต้นไหมคะ
ครับก็มีกรณีที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้ดำเนินการไปก่อนคดีถึงที่สุดได้นะครับผมก็จะมีตัวอย่างนำเสนอให้คุณผู้ฟังดังนี้นะครับผม เคสแรกก็จะเป็นเรื่องที่ อบต.แห่งหนึ่งนะครับผมก็มีคำสั่ง ไม่จ่ายเงินเดือนให้แก่ผู้ฟ้องคดีพร้อมดอกเบี้ยที่ถูกหักไปแล้วพร้อมกับเงินโบนัสพิเศษด้วยนะครับผู้ฟ้องคดีก็ยื่นคำขอต่อศาลนะครับศาลก็พิจารณาเห็นแล้วว่า เรื่องนี้ไม่เป็นอุปสรรคแก่การ บริการสาธารณะหรือการดำเนินงานของอบต.แห่งนี้ จึงมีคำสั่งอนุญาตให้มีการบังคับคดีก่อนได้นะครับผมเป็นคำสั่งศาลปกครองสูงสุดในคดีดำที่ออ่าง337ปี2556นะครับผม สำหรับเคสต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การคืนหลักประกันสัญญาหรือหลักประกันซองอะไรเหล่านี้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาแล้วเห็นว่าไม่เป็นอุปสรรคแก่ ที่ยากแก่การแก้ไขเยียวยาในภายหลังครับ ก็สั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีคืนหลักประกันสัญญาไปนะครับตามปรากฏตามคำสั่งศาลปกครองสูงสุดนะครับคดีหมายเลขดำออ่าง 1520 ถึง 1521 ปี 2555 นะครับผม สำหรับเคสอีกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องที่ เป็นผลเสียหาย แก่ผู้ฟ้องคดีนะครับ หากมีการให้ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำบังคับของศาลปกครองชั้นต้นไปก่อนนะครับผม ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การส่งหมายหรือส่งเอกสารให้แก่ผู้ถูกฟ้องคดีไม่ได้ โดยเจ้าพนักงานไปรษณีย์ได้รายงานว่า มีเหตุขัดข้องย้ายโดยไม่ทราบที่อยู่ใหม่นะครับผมก็ยังไม่อนุญาตนะครับสำหรับเคสนี้ก็จะเป็นคดี ของศาลปกครองสูงสุด หมายเลขคดีดำที่ออ่าง 722 ปี 2560 นะครับผม
ค่ะ และรายการของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้คุณมสารัตน์ช่วยสรุปสาระสำคัญของการขอบังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุดเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะ การขอบังคับคดีตามคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นนะคะ ก่อน ผู้ขอจะต้องเป็นฝ่ายชนะคดี โดยมีเหตุผลอันสมควรที่จะขอ และขอภายในกำหนดระยะเวลา 60 วัน นับแต่วันที่พ้นกำหนดระยะอุทธรณ์นะคะ โดยยื่นคำขอต่อศาลปกครองชั้นต้น แต่หากศาลปกครองชั้นต้นนั้นได้ส่งคำอุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดแล้ว ให้ผู้ขอไปยื่นคำขอที่ศาลปกครองสูงสุด ทั้งนี้หากท่านยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอ หรือสายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณมสารัตน์เสือประเสริฐ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ และคุณพัทยาสนิทกลาง พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการบังคับคดี โดยไม่ต้องรอให้คดีถึงที่สุดนะคะ หากต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลัง สามารถรับชมผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือ Podcast ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เป็นรัก มีใจรักคุณธรรมยังมีศักดิ์ศรี จะมุ่งมั่นราชการด้วยความภักดี เพราะเรานี้ศาลปกครองของปวงชน จะฝ่าฟันสู้เพื่อความ ยุติธรรม